สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับเซลล์น้องเจมส์นะครับจากเต็นท์รถ เอ็น แอล Auto Car นะครับวันนี้นะครับผมก็มีรถมานำเสนอหนึ่งคันครับเป็นรถดีๆเน้นใช้งานนะครับด้านหลังผมเลยนะฮะด้านหลังผมนี้นะครับเป็น TOYOTA VIGO นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นหน้าแชมป์สีเทาจากโรงงานนะฮะคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยออปชั่นล้นมากนะฮะสำหรับใครที่หารถใช้งานอยู่นะครับแต่เราไปดูกันนะครับว่าภายในภายนอกของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไง
Selective with my notes, call me aggressive with my flow, call me offensive even though Yo, I ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I
เรามาเริ่มตั้งแต่โซนหน้ารถกันเลยดีกว่านะครับหน้ารถคันนี้นะฮะให้มาเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับพร้อมไฟส่องสว่าง แอล ซี ดี นะครับผมมีไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับสำหรับคันนี้ค่อนข้างดูสวยโฉบเฉี่ยวครับ ต่อไปเราเข้ามาดูภายในกันดีกว่านะครับต้องบอกเลยเจ้าคันนี้นะฮะให้มาเป็นโทนสีเทาตัดดำค่อนข้างดูสวยนะครับภายในเนี่ยให้มาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะฮะค่อนข้างนั่งสบายนะครับ ส่วนนะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยมัลติหนึ่งข้างนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้านะฮะปลอดภัยทั้งผู้โดยสารและผู้นั่งนะฮะส่วนตรงกลางนะครับเป็นจอวิทยุนะครับดิจิตอลสามารถต่อบลูทูธเข้ามือถือเราได้นะฮะพร้อมเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโซนด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับต้องบอกว่าคันนี้นะฮะเขาได้รับการดัดแปลงมานะครับ เป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับอันนี้เหมาะสำหรับในการบรรทุกหรือเวทของหนักขึ้นท้ายกระบะนะครับอย่างเช่นบรรทุกพวกรถมอเตอร์ไซค์ของหนักเนี่ยสบายมากเลยนะครับเหมาะแก่การใช้งานอุตสาหกรรมเลยนะครับผม สำหรับภายใต้ฝากระโปรงคันนี้นะฮะเขาให้เครื่องยนต์นะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับเดิมทุกจุดจากโรงงานนะครับทั้งแผ่นความร้อนและก็เม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะครับสามารถดูเพิ่มเติมได้ที่นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น แอล ออโต้คาร์ ดอท คอม ครับ
They'll regret, cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win. I won't stop till the end.